ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระห้าองค์คือพระวัดรังษี ซึ่งเป็นพระจากแม่พิมพ์เดียวกัน วันนี้เทคโนโลยีทางการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งโซเชียลมีเดีย ทำให้พระวัดรังษี ซึ่งแทบจะกลายเป็นตำนานหาดูองค์จริงกันแทบไม่ได้เลย วันนี้ ได้ค่อยๆเผยตัวออกมาจากบ้านเรือนต่างๆบ้านเรือนต่างๆที่ลูกหลาน ไปค้นหาดูพระที่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวด เก็บสะสมไว้บนหิ้ง ได้ทยอยนำออกมา เรียนรู้กันว่าเขาเหล่านั้นมีพระอะไรอยู่ในบ้านกันบ้าง พระวัดรังษี ก็ได้มีโอกาส เผยโฉมออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก็โดยสาเหตุ ของโซเชียลมีเดียนี่ เป็นปัจจัย ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ กอบกับ ความเจริญทางด้าน โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ Google ท่านจะค้นหาอะไร เช่นอยากจะรู้เรื่องพระวัดรังษี ท่านก็พิมพ์คำว่าพระวัดรังษี เข้าไปที่ Google ก็จะปรากฏออกมา เยอะแยะไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นวิดีโอ เป็นข้อเขียนต่างๆของพระวัดรังษี ครับวันนี้กลุ่ม Neo-Classic ก็ได้มีโอกาสรวบรวม พระวัดรังษีอยู่ชุดหนึ่ง ในการที่จะมานำเสนอ สู่สังคมพระเครื่องนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระวัดรังษีสมัยก่อนเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ แต่เพื่อให้สะท้อนถึง ศิลปะพิมพ์ทรงขององค์พระ กลุ่ม Neo-Classic ขอขนานนามท่านว่าพิมพ์พระกิ่งซุ้มกลีบบัวฐานชั้นเดียว นะครับ อันนี้ เป็นพิมพ์แรกที่ขอนำเสนอ ใน เรื่องของพิมพ์ใหญ่นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่าพระสององค์ข้างบนนั้นนะครับองค์หนึ่งสีเนื้อดำๆอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อขาว องค์เนื้อดำนั้นเป็นเนื้อผงใบลาน เนื้อขาวนั้นจะแก่น้ำมันหน่อยนะครับส่วนองค์ล่างทั้งสามองค์นั้น องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนั้นเป็นเนื้อผงใบลาน ลงรักปิดทอง ส่วนองค์สุดท้าย องค์ที่สามนะครับเป็นพระเนื้อผงขาว ที่ ลงรักและก็ปิดทอง ทั้งห้าองค์นี้เป็นพระจากแม่พิมพ์เดียวกันขอยืนยันนะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างกัน ในทุกองค์เลยในห้าองค์นี้นะครับ องค์แรกนั้นนะฮะเนื้อผงดำท่านดูข้างหลังนะครับ เขาจะมียัน นะฮะเป็นยันโต๊ะกังยันอะอุ ส่วนองค์ที่สองนั้นเป็นเนื้อ ผงขาว อันนี้จะหลังเรียบนะครับให้ท่านดูเนื้อผงขาวอีกองค์หนึ่งซึ่ง ลงรักปิดทอง กลุ่มนี้ก็สิเจอแต่อย่างนี้ฮะด้านหลังเป็นหลังเรียบหรือหลังเบี้ยนะครับ ส่วนองค์ ล่างองค์แรกนี้นะฮะ กับองค์ที่สองท่านจะเห็นได้ว่า มีความแตกต่างกันนะฮะ อันนี้เป็นยันโต๊ะกัง อักขระอะอุนะครับซึ่งเป็นบล็อกเดียวกับข้างบนนี้นะฮะ เนื้อผง ใบลานส่วนอันนี้นะครับข้างหลังนี่เป็นยันโต๊ะกังตัวพุนะฮะคล้ายๆเลข3ไทยนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดขององค์พระจากองค์จริงกันนะครับ ท่านดูนะครับ ลักษณะองค์พระนั้น เป็นพุทธลักษณะสมัยเชียงแสน จะดูบึกบึนนะครับ ค่อยๆนึกดูนะฮะเหมือนอะไรนะเหมือนศิลปะพิมพ์ทรงของพระกริ่ง เอกลักษณ์ที่ชัดเจนนั่นก็คือหม้อน้ำมนต์ที่ ถืออยู่บนพระหัตถ์ซ้าย นะครับแล้วก็นั่งขัดสมาธิเพชรนะครับหูหรือพระกันนะครับท่านเห็นได้ว่าพระกันของเขาเนี่ย เป็นเส้นบางๆคล้ายๆโบนะครับคล้ายๆผูกโบ นะฮะ ฐานพระทิพย์ ที่อยู่ด้านล่างนั้นนะครับ ใต้การขัดนั่งสมาธิเพชรนั้นจะค่อนข้างชัดเจนและอยู่ลึกนะครับ ฐานเป็นฐานกลีบบัวนะครับ มี7กลีบด้วยกัน มีเส้น ใต้ฐาน ให้เห็นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เขามีลักษณะของพระกิ่งครึ่งซีกนะครับถ้าท่านดูดีๆนะฮะแกะพิมพ์ได้ลึกมาก นะครับเป็น พระจากแม่พิมพ์หน้าเดียว กดเนื้อเข้าไปแล้วก็แต่งให้ด้านหลังเนี่ย เนื้อที่เกินมาให้ลักษณะเป็นหลังเบี้ยอุ้มๆแล้วก็ เอาสัญลักษณ์ของตรายันเนี่ยกดประทับลึกเข้าไปหลังพระ ดึงเนื้อพระออกมาแล้วใช้มีดตัดก้นพระจนเรียบนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ขอบข้างๆเนี่ยเป็นเนื้อที่เขาปิ้นเกินกว่าตัวแม่พิมพ์กรอบแม่พิมพ์ออกมานะครับ ลักษณะของพระเนี่ยเป็นพระกริ่งที่นั่งอยู่ในซุ้มกลีบบัว นะครับฐานชั้นเดียวเป็นฐานบัว ข้างหลังเป็นหลัง ยันโตกัง อักขระอะอุนะครับ